คนลูกทุ่งชวนคุย
นี้นะฮะเอาล่ะตอนนี้นะครับเราต้อนรับนะฮะข้าวทิพย์ธิดาดินด้วยครับเย
ค่ะสวัสดีค่ะ
้ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีแฟนๆของ
โอ้โหแบบว่า
คนลูกทุ่งทุกทุกท่านเลยนะคะข้าวทิพย์ธิดาดินค่ะ
มาแล้วนะฮะโอ้โหเรียกได้ว่าเราเจอกันรู้สึกว่าคราวที่แล้วที่แวะมาคุยกันก็ได้คุยกับดีเจพัทด้วย
ค่ะ ค่ะได้เจอพี่พัดด้วยขอบคุณมากเลยค่ะดีดีใจมากที่ได้เจอกันอีกครั้งหนึ่ง
นะครับ <chuckles> คำถามแรกสวยขึ้นหรือเปล่า
<laughs> โอ้จริงเหรอคะขอบคุณมากค่ะ
จากคราวที่แล้วเอ๊ะคราวที่แล้วเราไม่ได้เจอกันรู้สึกว่าไม่กี่เดือนนะ
<laughs> ไม่กี่เดือนใช่ไหมน่าจะปีหนึ่งไหมคะ
ไม่ถึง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 ไม่กี่เดือนเองตอนนั้นมาคุยกันถึงเรื่องของการเปิดตัวละครอยู่เรื่องหนึ่งมั้ง
<laughs> ไม่ถึงใช่ไหมคะ ค่ะ ค่ะ
ใช่ไหม
น่าจะเรื่องนี้ค่ะเรื่องนี้พ่อจ๋าแม่อยู่ไหนน่าจะได้ได้ได้ชมกันนะคะประมาณต้นปีหน้าค่ะ
อ่านะครับ นี่ตอนนี้ถ่ายทำเรียบร้อย
เรียบร้อยแล้วค่ะปิดกล้องแล้วค่ะ
อ่านะครับเป็นยังไงบ้างครับตอนนี้เห็นโอ้โหแบบว่าทำแบบหลายอย่างมากๆเลยอ่ะนอกจาก
<laughs>
ละครเธอก็เป็นแบบว่าเออเรียกได้ว่าเป็นเป็นเขาเรียกได้ว่าเป็นนางเอกขึ้นหิ้งอีกคนนึงเลยนะนะครับของช่องวันด้วย
ค่ะ <laughs> ค่ะ ค่ะ
นะครับแล้วก็มีผลงานเพลงด้วยอย่างซิงเกิลล่าสุดเดี๋ยวถามเรื่องเพลงก่อน
ค่ะ
ซิงเกิลล่าสุดก็คือเป็นเป็นเพลงที่มีจังหวะด้วย
อ่าใช่ค่ะก็คือเอ่อแพ้คนรอเป็นซิงเกิลล่าสุดแล้วก็มีมีล่าสุดกว่านั้นอีกตอนนี้ก็คืออยากลืมแฮงตืมฮัก
มีล่าสุดกว่านั้นอีก นี่แหละนี่แหละ
ใช่ค่ะ
ซึ่งเป็น World Premiere ที่คนลูกทุ่งด้วยนะครับแล้วก็
อ๋อ
อ่าอ๋อแหมแหมมีสกัดดาวรุ่งนะฮะไม่เปิดไมค์เข้าทิปเหรอน้องออฟ
ค่ะ อ๋อจริงเหรอคะ
เออปล่อยให้ศิลปินก็พูดไม่เปิดไมค์ให้เขานะฮะ <laughs> นะฮะโอ้วันนี้มีคนมารอ
<laughs> โอ้ เอฟ ซี เยอะมากขอบคุณมากเลยนะคะพี่ ฝากพี่อูแชร์หน่อยพี่อูแชร์จ้ะ
อ่าเดี๋ยวแชร์ไปที่เพจได้นะครับ
ตอนนี้ อืม
เพจคนลูกทุ่งเลยนะฮะ
นะ ค่ะเดี๋ยวเดี๋ยวข้าวขออนุญาต
อ่าเดี๋ยวให้ ข้าวทิพย์แชร์เองเลยนะฮะแหมเยี่ยมยอดเลยนะฮะ
<laughs>
ก็คือครั้งล่าสุดที่มาคุยกันนะครับเราก็คุยกันหลายเรื่องอยู่เหมือนกัน
สองห้าสองห้าจ้ะพี่วะ
นะครับรวมไปถึงเรื่องของซิงเกิลล่าสุดก็คือแพ้คนหล่อก่อนหน้านี้ด้วย
ค่ะ
ก็เป็นจังหวะสนุกสนุกแล้วกระแสก็ถือว่าดีนะที่คนลูกทุ่งด้วย
<laughs> ดีใจมากค่ะที่แฟนๆให้การต้อนรับอย่างอบอุ่นก็คือเป็นกำลังใจให้แบบทุกผลงานเพลงเลยของข้าวทิพย์ค่ะ
นะครับ อืมนะครับแล้วก็เรื่องของละครเธอก็เรียกได้ว่ามีละครแบบอย่างต่อเนื่องเลยอ่ะใช่ไหม
<laughs> ค่ะต้องขอบคุณผู้ใหญ่ทางช่องวันค่ะแล้วก็แฟนแฟนแฟนเพลงแฟนละครที่แบบให้การ support แล้วก็ไม่ว่าข้าวทิพย์จะรับบทไหน
อืม ครับ
เล่นเรื่องอะไรก็ก็คอยให้แบบกำลังใจอยู่เสมอคอยชมตลอดเลยขอบคุณมากๆเลยคือแบบกำลังใจหนาแน่น <laughs> มากๆขอบคุณมากค่ะ
อา ครับ ก็เรียกได้ว่าน่าจะเป็นอีกบทบาทหนึ่งที่ดูเหมือนเราค่อนข้างที่จะคุ้นคุ้นชินแล้วหรือยังสำหรับละคร
ครับ เอ่อคุ้นชินแล้วหรือยังจริงๆเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตเลยนะตอนนี้นะคะนอกจากแบบเป็นนักร้องก็คือมีมีงานละครเข้ามา
อืม ครับ ครับ
ก็ทำให้ข้าวทิพย์ได้มีอาชีพเพิ่มขึ้นได้แบบ เอ่อได้ทำงานหาเงินดูแลครอบครัวแล้วก็หล่อเลี้ยงตัวเอง
ครับ
นะคะก็ถือว่าแบบเป็นความโชคดีของข้าวทิพย์
อา
อีกอีกอย่างหนึ่งค่ะที่แบบได้รับความเมตตาค่ะ
ครับ อย่างละครเรื่องล่าสุดที่ช่องวันนะครับ
ค่ะ
ที่เราได้ชมกันไปเรื่องล่าสุดนี่คือ
เอ่อเรื่องล่าสุดที่ชมกันไปคือนางฟ้ากรรมกรค่ะแล้วก็แล้วก็ที่เพิ่งถ่ายเสร็จก็จะเป็นพ่อจ๋าแม่อยู่ไหนเรื่องนี้ก็เป็นเป็นพระนางพระเอกนางเอกคู่กับพี่ไผ่พงศธร
อา อื
ถ่ายปิดกล้องแล้วแล้วก็น่าจะได้ชมกันประมาณน่าจะกุมภาหรือเปล่าเดี๋ยวเดี๋ยวมาแจ้งให้ทราบอีกค้รั้งหนึ่งค่ะ
ม โอ แหม ก็เรียกได้ว่าตอนนี้นี่ คือตลอดทั้งปีที่ผ่านมาเนี่ย จำได้ไหมว่ากี่เรื่องแล้วอะครับ?
เอ่อหมายถึงว่านับย้อนไปหรือว่า
<chuckles> ใช่ ๆ ทั้งปี เอา เอาเฉพาะปีเนี้ย หกเจ็ดเนี่ย
ปีนี้เหรอคะ
ใช่
น่าจะสองสองหรือสามเรื่องนี่แหละค่ะ
อืม เห็นไหมล่ะเห็นไหมล่ะ
ค่ะ
นะครับ ก็เรียกได้ว่า
สวัสดีค่ะคุณพีอาร์ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีนะครับ <chuckles> ก็เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งอาชีพที่แบบ แบบมันมา มาแบบว่า เขาเรียกได้ว่าเสมอ ๆ หรือว่าคู่ขนานไปกับงาน งานเพลง
ใช่ค่ะก็ก็ถือว่าแบบเป็นเป็นอีกเอ่ออาชีพหนึ่งที่เอ่อได้แบบเหมือนกับเป็นเป็นความฝันที่ไม่เคยคิดว่าจะได้ทำแล้วก็เป็นอีกหนึ่งอาชีพที่ที่ได้มาหล่อเลี้ยงข้าวทิพย์แล้วก็ครอบครัวแล้วก็แบบมอบความสุขให้กับเอ่อทั้งแฟนเพลงทั้งแฟนละคร
ครับ ครับ อืม อืมนะครับหลาย
ค่ะ
ๆ คนก็ได้ชมบทบาทของเธอนะครับ แล้วก็ชื่นชมกันมาก
ค่ะ
ๆ เพราะเราต้องยอมรับว่าพื้นฐานก็คือเธอมาจากนักร้องนะครับที่ไม่ใช่ดารานักแสดง
<laughs> ค่ะ
แต่วันนี้พอผันตัวมาเป็นนักแสดงแล้วผลงานไม่ธรรมดาด้วย
ใช่ค่ะ
เพราะว่าเธอเป็นนางเอกด้วยนะครับ รู้สึกยังไงบ้าง
<laughs>
ภาคภูมิใจแค่ไหนกับ กับ กับงานทางด้านของวงการบันเทิง โดยเฉพาะงานละครเนี่ยครับ
โอ้ก็ต้องขอบคุณนะคะทางผู้ใหญ่ทางเอ่อเอ่อทุกๆช่องเลยตั้งแต่เอ่อทางช่องเจ็ดค่ะที่ที่เข้าทิพย์ได้เล่นละครเอ่อในห้อยทมิฬผู้บ่าวอินเดียหญิงอินเตอร์รวมถึงล่าสุดก็คือทางทางช่องวันก็แบบให้งานเข้าทิพย์เรื่อยๆ
ครับ อา ครับ ครับ
ก็หลายๆเรื่องเลยเป็นเป็นสิบสิบเรื่องนะคะแล้วก็เอ่อล่าสุดก็ได้มาเป็นนางเอกก็ขอบคุณนะคะที่แบบ
อุ๊ยๆ ๆ <chuckles> ครับ
อ่าพี่พี่พี่บอยพี่ป้อนนะคะพี่โอ๊ตแล้วก็ทางผู้กำกับหลายๆท่านเลยพี่นุ่นพี่เอ่อพี่ตั้ม
อา ครับ ครับ
นะคะป้ากล้วยลุงอีแล้วก็ทุกๆท่านเลยที่แบบเอ่อให้โอกาสแล้วก็มองเห็นความสามารถในในตัวข้าวทิพย์
ครับ ครับ
ที่ที่เห็นว่าข้าวทิพย์สามารถจะทำได้ซึ่งข้าวทิพย์ก็ตั้งใจทำเต็มที่มากๆก็อยากจะให้ทุกคนได้ได้ได้ชื่นชมแล้วก็ได้ชมแล้วแล้วอินไปกับละครที่เข้าทิพย์ได้เล่นแล้วก็มีความสุขค่ะอืม
ครับ อืม นี่ นี่เห็นไหม คือได้เห็น The Show Must Go On ไหมครับเมื่อสักครู่นะครับ อะไรตกไม่รู้นะครับ
ฮะ
คือแบบว่าคือ
<laughs> อะไรตกคะ
คือซึ่ง ซึ่งพิธีกร
อ๋อ
อุ๊ย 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 อุ๊ยนะครับ
อ๋อ อุ้ยอุ้ยเหมือนกัน
แต่เธอยังแบบ เธอยังแบบว่าโชว์
ยังพูดต่อ
พูดต่อได้อะ นี่คือสุดยอดมากนะครับ เด็กคนมันกำลังจะดังเห็นไหม อะไรตกก็ดังเมื่อกี้
ใช่ไหมคะ
แต่ห้าม ห้ามความดังเธอไม่ได้ เธอก็ยังพูดได้ต่อนะครับ เออ สุดยอดมาก ๆ แล้วตอนนี้ละครที่กำลังจะรอ on air มีเรื่องไหนให้
ค่ะ
ให้แฟน ๆ ได้ติดตามตอนนี้?
ค่ะ ตอนนี้ที่เพิ่งถ่ายจบไปก็คือเรื่องพ่อจ๋าแม่อยู่ไหนที่เล่นคู่กับพี่ไผ่พงศธร
อา นี่แหละ
บทบาทเรื่องนี้คือเป็นเป็นนางเอกเรื่องแรกแล้วก็
ๆว้าว
ยากมากได้รับบทเป็นแบบเป็นคนบ้าด้วย
ครับ เหรอ?
ใช่ค่ะได้ได้เป็นนักร้องในคาเฟ่แล้วก็คนบ้าส่วน
คนเสียสติ
ใช่ค่ะแล้วก็แล้วก็ก็ก็จะมีเหตุการณ์ที่ที่ทำให้เกิดเรื่องราวที่ทำให้แบบเราเราความจำเสื่อมจำอะไรไม่ได้
เออๆ อืมๆ อื ม
ส่วนพระเอกพี่ไผ่ก็จะเอ่อตาบอด <laughs> เป็นละครดราม่าค่ะแต่ว่า
เออครับ
เนื้อเรื่องดีมากคือขณะที่แบบเราถ่ายไปเราเรายังอยากดูเลยว่าแบบถ้าตัดออกมาแล้วมันเป็นยังไงเพราะว่าพอตอนที่เราเล่นคือเราก็รู้สึกว่าเราเราอินกับบทบาทนี้
เออๆ อืม ครับ
นางเอกชื่อน้ำผึ้งแล้วก็ร้องไห้ตลอดค่ะร้องไห้ร้องไห้ทั้งวัน
อา ใช่ไหม
<laughs> ไม่ร้องไห้ก็บ้า
ก็คือ
<laughs> ค่ะ
ก็คือเรา เราต้องสวมเป็น สอง บทบาทไหม คนปกติด้วย
ค่ะ ใช่ค่ะใช่
แล้วก็คนเสียสติด้วย
ใช่ค่ะช่วงช่วงแรกคือสวยงามเรื่องนี้จะบอกว่าสวยงามประมาณสองตอน
โอ้โฮ เออ ครับ
แล้วก็มาช่วงเสียท้าย
อา
แต่ว่านอกจากนั้นประมาณ แปดสิบ-เก้าสิบเปอร์เซ็นต์คือคือไม่สวยเลยเป็นบ้า <laughs> แต่แต่ก็อยากให้แฟนๆได้ได้ชมอีกอีกมุมหนึ่งของข้าวทิพย์ว่าเอ่อนางเอกก็ไม่ไม่ใช่ว่าแบบจะมีแต่สวยอย่างเดียวแต่
<laughs> อุ๊ย อยากเห็นแล้วอะ อืม ครับ
มันมีเอ่อมุมการแสดงอีกมุมหนึ่งที่ที่อยากให้ทุกคนได้มองได้ได้ได้ชม
อือฮึ
ในมุมของข้าวทิพย์ว่าเออไม่ไม่ได้มองแต่ความสวยนะ
ครับ อะฮะ
<laughs> ค่ะก็คือการการแสดงก็พยายามขึ้นต้องแบบพยายามพัฒนาตัวเองให้ให้มันดีขึ้นค่ะ
ๆครับ อยากเห็นจังเลยอะว่าในมุม ในมุมที่แบบเราเล่นเป็นคนบ้า คนเสียสติอะ
ค่ะ
คือที่บอกว่าไม่สวยนี่คือยังไงอะครับ มันแบบชุดหรือว่า
คือ
อ
ทั้งทั้งหมดเลยค่ะคือคือคือไม่สวยเลยก็คือนึกถึงแบบเอ่อพี่ๆที่อยู่ข้างทาง
เป็นยเออ เป็นยังไง? อาๆ ครับ
ที่เหมือนกับเราเห็นที่แบบเอ่อสติไม่ไม่ค่อยแบบว่าเอ่อสมประกอบเท่าไหร่ก็จะคอยแบบเก็บขยะแล้วก็เอ่อคอยเดินตามข้างถนนนั่นนั่นคือ
อืมๆ ครับอย่างงั้นเลย
แบบนั้นเลยแบบนั้นเลยค่ะ
แล้วเรา เรามี reference ยังไงอะครับ ที่เราจะเล่นบทบาทอย่างเงี้ย
เอ่อ reference จริงๆตอนแรกอ่ะคือเข้าทิปได้รับการบ้านมาก็ทำการบ้านไปดูหนังค่ะดูหนังดูละครที่พี่ๆนักแสดงรุ่นเก่าๆที่ที่แสดงมาเป็นยังไงคนบ้าเป็นยังไง
เออ ครับ อืม ครับ
ส่วนเอ่อคนบ้านะตอนนี้ณณตัวละครเรื่องนี้คือบ้ายังไงมีมีจุดที่ให้จับไหมว่า
อา
บ้าบ้าเพราะอะไรหรือว่ามีอะไรที่เรายังรู้สึกลึกๆว่าเราเราเป็นห่วงหรือเรายังรักอยู่
ครับ อืม
ก็ไปแอบถามทาง ทางผู้กำกับแล้วก็พี่ๆนักแสดงพี่ๆทีมงานที่สนิทกัน
ครับ
ว่าแบบเราจะมีจุดไหนที่พอจับจุดได้ไหมเพราะว่าถ้าให้บ้าเลยคือมันบ้าไม่รู้เรื่อง
อืม มันไม่มีแนวทางอะแล้วเราก็ไม่รู้ด้วยอะ
มันไม่มีแนวทางใช่ใช่ค่ะ
เออ ว่ามันจะออกมาเป็นยังไงใช่ไหม
ใช่มันจะออกมาเป็นยังไงก็ก็โชคดีหน่อยที่แบบเอ่อมีพี่ที่แบบเอ่อมีมีความชำนาญเกี่ยวกับการแสดงแล้วก็ทางผู้กำกับด้วยทางผู้ใหญ่ด้วยได้ให้การแนะนำก็เลยก็อยู่ก็เลยจับจุดนั้น
อืม ๆ ครับ อืม ครับ น่าดูอะ จะ on เมื่อไหร่อะครับ?
ก็เอ่อน่าจะต้นปีหน้าค่ะแต่ว่ายังยังไม่ทราบว่าจะเป็นเดือนไหนแต่ก็เดี๋ยวเดี๋ยวจะรีบแจ้งทางคนลูกทุ่งให้ทราบกันค่ะ
โอ้ ครับ นี่นี่นี่คืออยากเห็นบทบาทของคนสวยที่เป็นคนบ้า
<laughs> ขอบคุณมากค่ะ
<laughs> ที่เธอบอกว่าแบบมันจะออกมาแบบเล่นเป็นคนก็คือเธอเป็นคนสวยอยู่แล้วอะแต่ถ้าออกมาในแนวที่แบบว่าเป็นคนที่แบบเสียสติมันไม่สวยเป็นยังไงบทบาทของเธอที่เธอแบบทำการบ้านเธอตั้งใจมากๆจะออกมาเป็นอย่างไรละครเรื่องนี้ขอชื่ออีกทีครับ
<laughs> ค่ะละครเรื่องพ่อจ๋าแม่อยู่ไหนค่ะ
อืมเล่นกับพี่ไผ่
เล่นกับพี่ไผ่พงศธร
นะครับน่าสนใจมากแล้วไผ่เขาก็ตาบอดเขาก็แบบทั้งสองข้างไหมหรือว่า
เล่นดีมากเล่นดีมากทั้งสองข้างค่ะใช่พี่ไผ่เล่นดีมากคือคือเราจะได้เห็นอีกมุมหนึ่งจากที่แบบเราจะเห็นพี่ไผ่แบบบางทีเล่นละครก็จะเป็นพระเอกเป็นเป็นนักร้องอยู่บนเวทีแต่เรื่องนี้คือแทบแทบจะไม่ค่อยมีมีเพลงให้เขาเรียกว่าอะไรไม่ไม่ได้มีเพลงเยอะเหมือนเรื่องอื่นๆมีเพลงอยู่แต่ว่าน้อยแต่จะเป็นโชว์การแสดงซะส่วนใหญ่
อ๋อเหรอโอ้ ครับ อ่าใช่ ครับ อื ม ครับ อือฮึ ก็เรียกได้ว่าน่าจะเป็นอีกหนึ่งละครที่ทำให้ทั้งคู่ได้โชว์ skill ของการแสดงได้อย่างเต็มที่
ค่ะ ใช่ค่ะใช่ค่ะ
คือแบบเหมือนเราได้เค้นความสามารถออกมาแบบสุดๆที่สุดเลยหรือเปล่าสำหรับเรื่องนี้
ใช่ค่ะใช่ค่ะเอ่อที่สุดเลยค่ะที่สุดแล้วก็ทำทำเต็มที่สุดความสามารถของเรา
ครับ
<laughs> ค่ะ
พอใจมากน้อยแค่ไหนกับละครเรื่องนี้ครับ
เอ่อพอใจมากๆค่ะพอใจมากๆแต่แต่ว่าก็ก็ต้องต้องรอทางเอ่อแฟนละครแฟนเพลงได้ชมกันว่าเอ่อความพึงพอใจจะ
อืม ครับ
เอ่อให้กี่คะแนนก็ก็หวังว่าทุกท่านจะจะพอใจแล้วก็จะรับชมอย่างมีความสุขค่ะ
อืม ครับนี่นะครับก็ฝากติดตามผลงานของข้าวทิพย์ธิดาดินด้วยนะครับกับผลงานการแสดงก็เป็นนางเอกเรื่องแรกแบบเต็มตัว
ค่ะ <laughs> ค่ะ
นี่นะฮะติดตามกันด้วยนะครับน่าจะประมาณปีหน้านะครับอีกหนึ่งเรื่องก่อนที่เราจะเข้าไปคุยกับซิงเกิลล่าสุดนะครับ
ค่ะ
เธอมีธุรกิจที่นอกเหนือจากการแสดงนะ
<laughs> ค่ะ
นะนั่นคือละครนะครับการแสดงรวมไปถึงการทำงานเพลงอีกหนึ่งธุรกิจก็คือเป็นธุรกิจเป็นเกี่ยวกับผ้าใช่ไหมฮะ
ค่ะ ค่ะ
ผ้าไทยเหรอหรือว่ายังไง
เป็นเป็นผ้าไทยค่ะผ้าซิ่นผ้าถุงบ้านเราก็ผ้าลายไทยทุกๆภาคเลยค่ะผ้า
เออ ครับ ยังไงอะครับมันเริ่มมายังไงเออ
ผ้าฝ้ายผ้าไหมผ้าซิ่น
อ๋อ
จริงๆมันเริ่มจากที่อ่าเข้าที่เป็นคนอีสาน
ครับ
แล้วที่บ้านค่ะจะชอบใส่ผ้าผ้าถุงผ้าซิ่นคุณแม่เวลาอยู่บ้านก็จะเย็นสบายเนาะ
อา ครับ
<laughs> อยู่ทุ่งนาจะเย็นสบายจะชอบใส่แล้วก็ในช่วงที่เอ่อพักจากฤดูทำนา
อา
ก็ก็เห็นแบบกลุ่มแม่บ้านเขาทำอาชีพเสริมก็คือทอผ้า
อืม
ทอผ้าแล้วก็เอ่อรอคนมารับไปขาย
ครับ
ก็เลยข้าวทิพย์ก็แบบแอบไปซื้อมามาใส่พอพอข้าวทิพย์ได้เข้าวงการเนาะก็แบบแอบไปซื้อมาแล้วก็มาใส่แล้วก็มาตัดเป็นชุดนักร้อง
อ๋อๆๆครับ อ๋อ
ก็เลยคิดว่าเราเราน่าจะพอแบบช่วยทางเอ่อทางแม่แม่ได้แบบ
ครับ
จำหน่ายหรือว่าแบบขาย
อืม
อ่า ผ้าผ้าถุงผ้าซิ่นณตรงนี้ได้ก็เลยแบบอยากจะช่วยก็เลยเปิดเปิดร้านข้าวทิพย์ผ้าไทยขึ้นมา
อ๋อชื่อชื่อร้านนี้เลย
ค่ะ ใช่ข้าวทิพย์ผ้าไทยค่ะ
ข้าวทิพย์ผ้าไทยอยู่ที่ไหนจังหวัดไหนอะไรยังไงครับ
เอ่อณตอนนี้คือมีมีสองที่เลยก็คือทางที่บ้านของข้าวทิพย์ที่ที่กรุงเทพมหานครแล้วก็มีทาง
ครับ อืม
อ่าอำนาจเจริญมีสองที่
อากรุงเทพอยู่ที่ไหน
เอ่อ เอ่อตอนนี้อยู่ที่ปทุมค่ะอยู่ที่ปทุมใช่ค่ะใช่ค่ะใช่แต่ว่าก็ไม่ได้เปิดหน้าร้านแต่ก็จะขายเป็นออนไลน์อย่างเดียวเพราะว่า
ปทุมธานีอ๋อปทุมธานี นะครับ อืม
ไม่ค่อยได้อยู่บ้าน
ลักษณะของของผ้าที่ขายก็คือจะมีแบบครบเลยไหมครับผ้าฝ้ายผ้าเอ่อผ้าซิ่นที่เป็นผ้าทอ
<laughs> ค่ะ ค่ะใช่ค่ะก็ก็จะมีทั้งผ้าฝ้ายผ้าซิ่นมีผ้าไหม
ครับ อืม
มีมีผ้าทุกๆภาคก็แล้วแต่ที่แบบว่าทางทางลูกค้าจะจะอยากใส่
ครับ อา
แบบไหนแต่ว่าอ่าราคาไม่สูงค่ะราคาที่แบบว่าอุดหนุนกันได้
จับต้องได้
จับต้องได้ใช่ค่ะเพราะว่าแต่ก่อนเคยเคยรับแบบว่าผ้าไหมที่มีราคาแพงๆมา
จับต้องได้ ครับ อา
ก็เอ่อแฟนๆหลายท่านก็เขาก็ไม่กล้าที่จะใช้จ่ายแบบ
ๆครับเขาคิดว่าแพงอะบางทีแบบเราเห็นผ้าผ้าแบบว่าทอมืออย่างเงี้ย
สูงๆใช่ค่ะใช่ใช่
บางคนก็บอกอุ๊ยมันคงจะแพง
แต่
ไม่กล้าถามราคาด้วยซ้ำ
แต่ว่าคือคือในตัวข้าวทิพย์เข้าใจนะคะว่าเอ่อซื้อไปซื้อไปแล้วหนึ่งเอ่อหนึ่งหนึ่งชิ้น
ครับ
หนึ่งสีแต่ว่าใส่ได้แบบแค่ครั้งเดียวสองครั้งมันก็เบื่อแล้วเพราะว่าตอนนี้โซเชียลเยอะ
เออๆอะฮะ
กล้องก็เยอะพอเราอัพโหลดขึ้นโซเชียลปั๊บอ่ะวันนี้มาใส่อีกหรืออาทิตย์ถัดไปมาใส่อีกมันก็ซ้ำแล้ว
ใช่ไหม อื มๆ
คนก็เลยแบบว่าน่าจะชอบที่แบบว่าเปลี่ยนบ่อยๆในราคาที่แบบว่าอ่าจับต้องได้ใช่แล้วก็ได้ได้หลายๆแบบหลายลายค่ะ
ซื้อได้เรื่อยๆ ซื้อได้เรื่อยๆเอาละแฟนๆใครที่ชื่นชอบผ้าถุงผ้าซิ่นผมเชื่อว่าคือตอนนี้มันเป็นซอฟต์พาวเวอร์ที่รัฐบาลไทยผลักดันด้วยนะ
<laughs> ค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้น
โอ้
ผ้าซิ่นผ้าไหมผ้าฝ้ายมาแน่นอนนะครับฝากร้านได้เลยตอนนี้เดี๋ยวถามก่อนว่าแล้วกระแสเป็นยังไงบ้างอะครับ
ค่ะ ค่ะกระแสก็อ่าตอบรับดีค่ะก็คือขายได้เรื่อยๆบางทีก็มาจ้างตัดบ้างบางทีก็รับเป็นผ้าผืนไปตัดเองค่ะ
ครับ อื ม นางแบบที่เป็นโมเดลก็คือตัวเองหรือเปล่าครับ
ค่ะ ค่ะตัวเองค่ะ
นี่นะฮะเพราะฉะนั้นทุกคนจะใส่สวยเหมือนข้าวทิพย์เลยนะถ้าซื้อที่ร้านข้าวทิพย์นะนะฮะอ่าฝากร้านหน่อยครับยังไงครับตรงไหน
<laughs> ใช่ใช่ <laughs> ค่ะ ค่ะ เอ่อสำหรับแฟนๆนะคะที่อยากจะไปอุดหนุนเอ่อผ้าไทยที่ร้านข้าวทิพย์นะคะก็ search ไปได้นะคะทาง Facebook ข้าวทิพย์ผ้าไทยนะคะ Instagram ข้าวทิพย์ผ้าไทยแล้วก็ทาง TikTok ข้าวทิพย์ผ้าไทยค่ะมีทุกช่องทางเลยค่ะ
อืม ภาษาไทยหมดเลยเนาะ
ภาษาไทยหมดเลยค่ะ
เดี๋ยวต้องไปดูแหละไปแอบดูนางแบบ
<laughs> โอ้ขอบคุณค่ะ
<chuckles> นะก็คือมีทั้งทอมือทอแบบมีแบบพิมพ์ลายอะไรอย่างงี้ด้วยไหมครับ
<laughs> มี ใช่ค่ะเอ่อแต่ส่วนมากพิมพ์ลายไม่ค่อยได้ลงค่ะก็จะเป็นแบบทางอ่าทางทอมือทอเครื่องซะมากกว่าจะได้แบบว่าเอ่อใช้ได้นานๆ
อา โอ้ดีจังเลยอะ ลองแบบเปิดเผยราคาสักนิดหนึ่งได้ไหม
<laughs> ราคามีตั้งแต่อ่าสามร้อย
เฮ้ย
สามร้อยสี่ร้อยห้าร้อยค่ะใช่ค่ะ
ครับ เหรอ เฮ้ยทำไมถูกอะดีอะ <chuckles> เออดีเพราะว่าโดยส่วนตัวเคยเคยเปิดร้านขายพวกผ้าอย่างงี้มาก่อนใช่เคยเปิดขายมาก่อนแล้วก็
<laughs> ค่ะ อ๋อค่ะค่ะ ค่ะ
ราคาผมยังแพงกว่าเขาอีกอะ จริง เออ ดีอะนะครับ อ่า ฝากร้านเธอไว้ด้วยนะครับ เข้าไปอุดหนุนก็ได้นะครับ
ค่ะ
แฟนๆคนลูกทุ่งนะครับ เอาล่ะ มาถึงซิงเกิลล่าสุด
ค่ะ
มีโอกาสได้เข้าไปดู เอ็ม วี อยากลืมแฮงตื่มฮักนะครับ
อืม แฮงเติมฮักค่ะ
เดี๋ยวถามความหมายก่อนเพลงนี้คือความหมายเป็นยังไงอะครับ
ค่ะ เอ่อสำหรับเพลงนี้นะคะจะบอกว่าคือคือกล่าวถึงบุคคลคนหนึ่งก็คือพี่ไผ่พงศธร
อ่า เอาเหรอ
ที่เป็นจุดเริ่มต้นที่ที่ให้แต่งเพลงนี้ก็คือเราถ่ายละครด้วยกันแล้วแล้วพี่ไผ่ก็เลยถามว่าอ่าอีหลามีมีซิงเกิลใหม่บอมีเพลงใหม่บอก็เลยได้ปรึกษากันอ้ายมีอยู่เด้คนคนหนึ่งที่แบบสามารถแต่งเพลงเกี่ยวกับเพลงอกหักอ้ายว่าช่วงนี้น่ะสิเป็นแบบเพลงอกหักน่าจะมาเพราะว่ามันจะมีเนื้อเรื่องหนึ่งที่
ครับ อ่า ครับ อ่า ครับ
ที่เอ่อเป็นเนื้อเรื่องจริงของชีวิตคนที่
อ่า
อ่าที่อกหักแล้วแต่ว่าอีกฝ่ายหนึ่งคือไม่สามารถ move on ได้ยิ่งอยากจะลืมแต่ว่ายิ่งคิดถึงมากกว่าเดิมอืมพี่ไผ่ก็เลยแบบโทรหาอาจารย์ปิงปองให้แต่งเพลงนี้ให้ข้าวทิพย์ค่ะ
ครับ อืม อื ม นะครับ
ก็ก็เอาใจคนที่แบบยัง move on ไม่ได้ยังยังคิดถึงเขาอยู่
ครับ
<laughs> ค่ะ
ได้เข้าไปดู เอ็ม วี แล้วแบบมันเหมือนกับ <tsk> เราได้ย้อนไปในสมัยความทรงจำวัยเด็ก
ค่ะ <laughs>
ใช่ไหม ซึ่งผมเชื่อว่าทุกคนมีความทรงจำแบบเนี้ยนะครับ พอเราดู เอ็ม วี แล้วเรานึกถึงตัวเราเนาะ
ค่ะ ใช่ค่ะใช่ใช่แบบนี้เลยค่ะ <laughs>
เหมือนกันเนาะนะครับ อืม นะครับ เพลงนี้จุดเริ่มต้นก็คือมาจากอาจารย์ปิงปอง
อาจารย์ปิงปองใช่ค่ะใช่แล้วก็มีที่ปรึกษาเป็นพี่ไผ่พงศธร
ใช่ไหมฮะ แหม อืม
ค่ะเกี่ยวกับเอ่อเนื้อหาเพลงเพราะว่าพี่ไผ่บอกว่าเอ่อแนวเพลงเนื้อเรื่องเกี่ยวกับแนวที่แบบคนอกหักแล้วยัง
ครับ
move on ไม่ได้มัน
ครับ
มันมีมาตลอดก็คือทั้งแต่ก่อนด้วยแล้วก็ณตอนนี้
อืม ครับ
ก็ก็ยังมีอยู่ก็ยังมีเกิดขึ้นอยู่
ครับ
เรื่อยๆก็น่าจะน่าจะโดนใจแล้วก็ทำให้แบบแฟนๆหลายคนที่ที่ฟังแล้วอิน
อืม
ตามค่ะ
นะครับ แหมก็เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งเพลงที่รู้สึกว่าเพิ่งปล่อยไปเมื่อสัก สิบ สิบ วันที่แล้ว
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
ประมาณสิบสอง วันที่แล้วนะครับ
ค่ะค่ะ
ก็เข้าไปชม เอ็ม วี กันได้ ผมไปดู เอ็ม วี แล้วชอบนะ มีเถียงนานะครับ
<laughs> ชอบชอบ ใช่ค่ะ
ใช่ไหม เก่าๆ แล้วมันความ ความทรงจำสมัยวัยเด็ก
ใช่ค่ะ
ซึ่งนางเอก เอ็ม วี ตอนนี้เขามาเป็นคุณครู
อาใช่ค่ะกลับมาเป็นคุณครูได้มาเจอกันอีกครั้งหนึ่ง
ใช่ไหม อืมนะครับ
แต่ก็เรื่องราวความทรงจำดีๆแล้วก็ยังมีเจ็บปวดด้วย <laughs> ก็ยั่งคงอยู่แต่ว่าแต่ว่าในความรู้สึกก็คือยังยังรักเขาอยู่ยังรู้สึกดีๆกับเขาอยู่ยังไม่
ครับ นีๆ
move on <laughs>
อันนี้มีความเป็นตัวเราเข้าไปอยู่ด้วยไหม?
เอ่อมีความเป็นตัวเราเหรอคะอาจจะเคยเกิดขึ้น
อะฮะ
<laughs> อาจจะเคยเกิดขึ้นค่ะ
ครับ
แต่แต่ณณตรง เอ็ม วี ตรงนี้คือก็เป็นความรู้สึกที่แบบจบจบด้วยดี
อืม
ไม่ได้แบบว่ามันมันเป็นความทรงจำที่เด็กๆเคยเจ็บปวดกับเรื่องความรัก
ครับ
ณณเรื่อง เอ็ม วี นะคะแต่ว่าพอมาเจอกันอีกครั้งหนึ่งอ่ะก็น่าจะทำใจได้แต่ว่ายังยังรู้สึกดีๆต่อกันอยู่
อื ม ครับ
อ่า
ก็เชื่อเหลือเกินใครที่ฟังเพลงนี้ แล้วก็ชม เอ็ม วี เพลงนี้ น่าจะนึกถึงตัวเอง
อ่าใช่ค่ะต้องมี <laughs> ต้องมีต้องมี
ย้อนกลับไปในช่วงเวลาไหนก็ตาม ใช่ไหมครับ นี่แหละ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวไป ไปฟังเพลงนี้กันก่อนและเดี๋ยวเรามาพูดคุยกับข้าวทิพย์ธิดาดินในช่วงสุดท้ายกันนะครับ
<laughs> ค่ะ ค่ะ วาสนาเกิดมาแค่ได้หักเขา ภาพเหตุการณ์เก่าๆยังบ่จางหาย ผ่านมาโดนแล้วเด โดนพอลืมอ้ายแล้วได้ แต่ยังจำทุกเรื่องร้ายๆของอ้ายบ่ลืม ภาพเหตุการณ์ที่อ้ายจากลายังคอยทำร้าย แต่ยิ่งฝืนสิลืมส่ำใดสุดท้ายแห่งคิดฮอดเติม ให้มันตายไปกับหัวใจเน่าๆของน้องนี่ล่ะคำว่าบ่หักจากคนที่หักส่ำฟ้า คงบ่มีวาสนาสิลืมเคยหักแบบใดจนฮอดมื้อนี้ก็มีแต่หักตืมฮู้ว่าอ้ายบ่กลับมาแล้วแต่ก็ยังบ่ลืมมีแต่สิหักตืมยามคิดพ้อหน้า คงสิเป็น ย้อนว่าหักอ้ายหลาย ก็เลยยังคงลืมบ่ได้ยังมีน้ำตา ผ่านมาโดนแล้วเด เรื่องเก่าๆยังคงค้างคา น้อยใจ วาสนาเกิดมา แค่ได้หัก โอ้ โอ้
ภาพเหตุการณ์ที่อ้ายจากลายังคอยทำร้าย แต่ยิ่งฝืนสิลืมส่ำใดสุดท้ายแห่งคิดทอดเติม ให้มันตายไปกับหัวใจเน่าๆของน้องนี่ล่ะคำว่าบ่ฮักจากคนที่ฮักส่ำฟ้า คงบ่มีวาสนาสิลืม เคยฮักแบบใดจนฮอดมื้อนี้ก็มีแต่ฮักตืม ฮู้ว่าอ้ายบ่กลับมาแล้ว แต่ก็ยังบ่ลืม มีแต่สิฮักตืม ยามคิดพ้อหน้า มีแต่สิฮักอ้ายตืม ยามคิดพ้อหน้า
คือคุยกับทาง ทางข้าวทิพย์นะครับ บอกว่าเพลงนี้มาในช่วงแบบว่าจังหวะที่แบบมันเป็นช่วงฤดูหนาว
ค่ะ
ดนตรีด้วย
ค่ะ
เนื้อหาของเพลงด้วย มันเป็นช่วงจังหวะที่แบบ เรา คิดถึงอะไรบางอย่าง มันเป็นความทรงจำ
<laughs> ค่ะ
ดีๆที่บอกว่ามันต้องมาช่วงเนี้ย
ค่ะ
ช่วงฤดูหนาวเลย
ฤดูหนาวก็น่าจะแบบทำให้หลายๆคนคิดถึงความหลังที่
ใช่
เอ่อที่ตัวเองได้แบบเคยใช้ชีวิตมาได้พบเจอมา
อืม ครับ นี่แหละ
ค่ะ <laughs>
นี่เป็นเสน่ห์ของเพลงนี้เลยนะทุกคน เพราะฉะนั้นต้องรีบเข้าไปดูในช่อง YouTube Grammy Gold Official
ค่ะ
ฝากด้วยนะครับ นั่นคือหนึ่งซิงเกิลล่าสุดนะครับ ที่เธอตั้งใจทำเต็มที่มากๆเลย มีอะไรอยากจะบอกแฟนๆ เพราะว่าคนพิมพ์ก็มาเยอะเลย คุณระพีบอกว่า
อ๋อ
คุณข้าวทิพย์ออร่าจับใจมาก
โอ้ขอบคุณมากเลยนะคะขอบคุณค่ะ
<laughs> นะฮะ แล้วก็มีเนี่ยบอกว่า เออสวยมากๆค่ะ จากคุณ อ๋อ ข้าวทิพย์ Lover นี่น่าจะเป็นแฟนคลับ
โอ้ขอบคุณมากเลยค่ะขอบคุณมากนะคะ
บอกว่าอยากดูละครแล้วอะครับ
อาอยากดูเหมือนกันค่ะ
อยากเห็นข้าวทิพย์อะเล่นเป็นคนบ้า <laughs> คือเธอถามเธอนะหลังไมค์ว่า
<laughs>
คือเธอเล่นเหมือนไหม ผมถามเธอนะ
<chuckles>
เธอบอกเหมือนมาก
ก็คือน่าจะอ่าหนึ่งละไม่ต้องแต่งหน้าสองไม่ต้องคิดอะไรเยอะก็ก็เรียกเป็นตัวเอง <laughs>
เนี่ย <laughs> อยากดูเนาะ ว่าข้าวทิพย์เป็นคนบ้าจะบ้าขนาดไหน
ค่ะ <chuckles>
จะบ้าแบบไหน
อา
คนสวยแล้วบ้า คุณต้องดูเลยนะ ปีหน้าน่าจะประมาณกุมภาพันธ์ไหมฮะ
<laughs> น่าจะค่ะน่าจะ
น่าจะกุมภาพันธ์
ค่ะ
ติดตามได้จากช่องวันนะครับ แหมสุดยอดเลยแฟนคลับมากันเยอะเลยนะครับ เนี่ยพี่จินปอเปียบอกติดตามน้องข้าวทิพย์ตลอดเลยนะครับ
<chuckles> ขอบคุณมากเลยค่ะ
บอกเสียดายมากวันนี้ไปไม่ทันนะฮะ ปกติก็จะมาต้อนรับศิลปินกันด้วย
<chuckles> โอ้โฮเสียดายเหมือนกันค่ะ
แต่วันนี้มาไม่ทัน น่าจะติดภารกิจด้วย
ไว้คราวหน้านะคะ <chuckles>
เนาะใช่ไหมฮะ หลายๆคนเลยนะครับเนี่ยทักทายคุณข้าวทิพย์เข้ามาเนาะ พี่หน่อยมาลัยทิพย์นะครับ คุณออยบอกว่าชอบดูน้องเล่นละครสนุกมากนะครับ
ขอบคุณมากค่ะคุณออยค่ะ
พี่ออย ผ่อนนภานะครับอ่าขอบคุณทุกๆคนเลย ฝากหน่อยครับ
ค่ะ
ผลงานเพลงนี้
ค่ะ
ตั้งใจคาดหวังยังไง ฝากแฟนๆได้เลยครับ
อืม ค่ะก็ขอฝากผลงานเพลงนี้ด้วยนะคะกับซิงเกิลใหม่ล่าสุดนะคะอยากลืมแฮงตืมฮักค่ะหวังว่าคนที่เคยพบเจอสถานการณ์แบบนี้นะคะที่มีเรื่องเกี่ยวกับความรักที่ลงเอยด้วยด้วยความผิดหวังก็แล้วแต่เนาะนะคะอาจจะมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งที่ไม่สามารถ
อืม
move on ได้แต่ข้าวทิพย์เชื่อว่าวันหนึ่งเราเราจะสามารถทำใจได้แล้วก็มองเห็นว่าอ่ะสิ่งที่เคยเกิดขึ้นก็คือสิ่งสวยงาม
ครับ
ค่ะก็ก็อยากให้ทุกคนได้ได้มาชมกันนะคะทั้ง เอ็ม วี แล้วก็เพลงเต็มนะคะตอนนี้ชมได้แล้วทาง YouTube Grammy Gold Official นะคะหรือว่าอาจจะแบบไปไปเล่น
อืม
TikTok ก็ได้ทางอ่า TikTok ของข้าวทิพย์ธิดาดินนะคะหรือว่าจะเป็นช่องทางอ่า Instagram ของข้าวทิพย์นะคะรวมถึงแฟนเพจ
ครับ
ของข้าวทิพย์ธิดาดินได้ค่ะ
นะฮะ ก็แน่นอนติดตามผลงานของเธอได้นะครับ แล้วเดี๋ยวถ้ามีรู้สึกว่าเดี๋ยวจะมี plan ซิงเกิลต่อไปด้วย
ค่ะก็น่าจะเป็นปีหน้าแต่ว่าอ่าถ้าถ้าทราบว่าเดือนไหนแน่ชัดแล้วเดี๋ยวมาแจ้งให้แฟนๆของคนลูกทุ่งได้ทราบกันนะคะ
แน่นอนนะครับ เดี๋ยวเราคงจะได้ต้อนรับเธอกันอีกด้วยนะครับสำหรับข้าวทิพย์ธิดาดิน วันนี้ขอบคุณข้าวทิพย์ธิดาดินด้วยนะครับแล้วก็ทีมงานจากทางแกรมมี่โกลด์นะครับ
ขอบคุณพี่พัฒน์มากๆเลยค่ะ
ขอให้ปังๆธุรกิจร่ำรวยร่ำรวยอู้แต่ผ้าร้านเธอนี่แบบคุณภาพดีแล้วแบบราคาไม่แพงอ่ะทุกคน
<laughs> โอเค
แวะไปร้านที่ร้านเธอได้นะครับ แล้วก็ติดตามผลงานละครของเธอนะครับ
ค่ะ
ที่จะออนเรื่องใหม่กับพี่ไผ่พงศธรปีหน้ากุมภาพันธ์ทางช่องวันนะครับ
ค่ะ ค่ะ
วันนี้ขอบคุณข้าวทิพย์ธิดาดินนะครับ ขอบคุณคร
ขอบคุณค่ะพี่พัฒน์ค่ะขอบคุณมากค่ะ
ับนะฮะ แน่นอนครับนี่คือช่วงเวลาของคนลูกทุ่งชวนคุย
คนลูกทุ่งชวนคุย คนลูกทุ่งชวนคุย